รถไฟสอบถามนะครับเอ่อรถไฟ
บ่ได้ใส่เลือดเด้อจ้า
จะมาอีกทีกี่โมงครับ
เพราะว่า ซื้อมาก็ใส่หน่อยๆก็เลยแบบเออ
รถไฟมาอีกทีหมดไปแล้ววันเนี้ยเอ้ยนายมาช้าไปแล้วเออรถไฟไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยอืม
ร้อนร้อน คือบ่ได้ใส่หยังเลย
ไป
ต้มน้ำซุปแล้วก็ใส่กระดูกไก่
ร้อน
ใส่โครงไก่แล้วก็ อั่น มีหมูยอก็เลยเอาหมูยอมาใส่แล้วก็ผัก เพราะว่าอยากกินน้ำซดน้ำร้อนร้อน
หลังจากที่ผมผมช่วยแคนดี้แล้วก็พาแคนดี้เนี่ยออกมาจากบ้านแก๊งสูทดำได้
กินแต่แนวผัดๆทอดๆหลายมื้อหลายบัดนี้มันละ เจ็บคอไอ
ใหม่ Pond's Age Miracle Serum Boost พลังฟื้นบำรุงผิวคูณ
ตายจุ้ยไหน
10 Miracle Happen
ชื่อเหรอ
ผมเพิ่งไปทำสิ่งหนึ่งที่กระชุ่มกระชวยมากเพิ่งไปดูอาโกโก้มา
มื้อนี้อั่น เอาเส้นสดเด้อจ้ามาเฮ็ด
พี่โนนให้มาได้ยังไง ใครให้เข้ามา
ซื้อมาจากตลาดเมื่อวาน
เห็นนั่งตั้งนานไม่คิดว่าพี่นะนึกว่าเฉินหลงมาดู
ถุงหนึ่งสามสิบห้าบาท
ออก เอากระดาษกับปากกามาดิ
ก็คุ้มอยู่เดะ
พี่เซ็นให้หน่อยพี่เซ็นให้หน่อย
อ๋อ
มึงต้องเข้าใจว่า
อยากเล่นลูกบอลอย่านั่ง
เขาไม่ได้ใส่อะไรเลย
อ๋อพี่ขอเล่นหน่อย
นั่งกินดีๆนั่งกินดีๆ
เป็นครั้งแรกที่ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยกูเป็นดาราแบบอะไรกูรู้สึกตัวเองเป็นหมอสูมึงเข้าใจไหม
วิ่ง ฮะ
น้ำซุปมันก็โอเคแล้วแต่ว่าพอใส่อั่น คือผู้ใดเป็นคือกัน
อ๋อพี่ไม่อยากดูเนี้ยพี่อยากดูพี่แป้ง
เอาเสียงลงให้แม่หน่อยสิ ผู้ใดเป็นคือกันบ่จ้าถ้าเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าไปกินบะหมี่อิหยังสิถ้าถ้าน้ำซุปเขาเจ้าแซ่บแล้วแหมเราสิบ่ปรุงเดะ
อ๋อ
เอาเสียงลงให้หน่อย
ดูอะไรก็ได้อะน้องบีมพี่แป้งพี่กิฟพี่ใหม่หรือว่าอะไรก็ได้
โอ้โหชนกับเรือ
สิบ่ปรุงสิบ่ใส่อิหยังเลย
ให้น้องบีม
เพราะว่าน้ำซุปมันมันแซ่บแล้ว
แล้วได้เท่าไหร่เก้า
วันนี้
คันปรุงมันสิเสียรสชาติ
เกิด
ครับ
อันนี้วันเกิดใคร
ลำโพงคอมหายเหรอ อ้าว
เกิดพี่อุ้ย
แล้วมันหายไปไหน
เจ็บ
ใครขโมย
เดี๋ยว
ใครเอาไปฟังเพลงมาเหรอ
ใจอยากได้คอมพิวเตอร์จัง
ลำโพงคอมหายครับ เฉยเลย
น้องได้คอมพิวเตอร์
แล้วเราก็เล่นไปโดยที่ไม่มีลำโพงไป
ให้น้องบีมอะ
ป้าแม่ขอขวดน้ำปลาหน่อย
เล่นไปไม่มีลำโพงก็จะมี เดี๋ยว
ฮะกินน้ำเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวก็เดี๋ยว
แม่ขอ
ตอนแรกมันก็แซ่บแล้ว
รอแป๊บ
พอใส่พริกลงไปแบบนี้มันก็เลยรสชาติมันเลยเปลี่ยน
น้ำปลา
ลำโพงมาครับ
เอาน้ำปลาให้แม่หน่อย
จัด
อืมเร็วๆ
ขวดน้ำปลา
ลำโพงอะไรเนี่ยลำโพง อุ้ย มิ่งมีไฟ ทำไมเล็กจังอ่ะ แค่มือเองอ่ะ มีไฟด้วย เดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะ
อันนี้เอาใส่ต้มน้ำซุป
เฮ้ย ก็บีมชอบ
แต่ว่าก็บ่เอาออกเอามากินน้ำผักกาดขาว
ชอบอะไรก็ได้ที่มีไฟ
เปิด
อืมสองร้อยกว่าบาทเอง
เอ เอนี่แหละครับ
นี่มีไฟด้วยบีมชอบ ลูกเล็กดีเลย อ่าเดี๋ยวติดตั้งก่อน เดี๋ยวติดตั้งก่อน อันนี้เปิดพอเปิดคอมปุ๊บมันก็ติดเลยครับบีมต้องไปคอยกดเปิดข้างหลังเนาะ
ของหนูไม่มีอะ แม่ขวดเล็กหมดแล้วเหรอ
ของหนูไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าอันนี้แม่ใส่พริกลงไปมันก็เลย
ไฟสวยเข้ากันเลย
จืดไง
อะ
ไฟจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเห็นเปล่า
ไม่ต้องใส่ก็ได้อันนี้
อันนี้มันพริกเหรอ
เอาวางไว้เอาวางไว้
โอ้โหบีม
นี่คือพริกเหรอ
นี
เอาวาง่ไว้เอาวางไว้
มัน
เอารีบกินข้าวลูกรีบกินข้าวเดี๋ยวมันอืด
แสงสีเสียงนี่ดูดิสีเต็มไปหมดเลย
แม่ขวดเล็กหมดแล้วเหรอ
เอ๊ะ
ฟ้ามันจะเด็นมาใส่ถ้วยแม่นะ
เป็นไงชอบไหม มีไฟด้วยอ่ะ
ขวดเล็กหมดแล้วเหรอน้ำปลาฮะ.
สองร้อยกว่าบาทอ่ะ
ยังไม่หมด
ชอบตรงมีไฟ
แอบด้วย ค้างอยู่ได้
หนูเล่นตรงนี้
นี่เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง test ลำโพงเดี๋ยวลอง cast เกมกับบีม
เส้นสดต้มคาวเดียว เคยซื้อเส้นแห้งมาแล้ว
กลับมาวิ่งอีกแล้ว
ต้มบักโดนหนึ่งจ้ะ
อยู่ใน map
ต้มเติมน้ำอืดแล้วอืดอีกก็บ่นี่
แมป ปกติ แม่จะเอา
เมืองบ้า map เมืองบ้า
อืม
เป็นฝ่ายไหน
เอาตำรวจดีกว่า
ฮีโร่ลุย
แต่ละมื้อแต่ละวัน
นี่ไม่ได้เล่นกับบอทใช่ไหม
จักสิให้เฮ็ดจั่งใดก่อนนี่ เว้าดีดีนำบ่เคย
แล้วเราไปหาโจรไง
บ่เคยผ่านจักเทื่อ
เอายิงเลยเหรอ
ห้ามห้ามแหกนะห้ามแหก
อ๋อ ใครจะอยู่ตำรวจหรือโจรก็ได้ แล้วอีกอีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าอะไรนะ
ซูเปอร์ฮีโร่
ซูเปอร์ฮีโร่ต้องทำไงซูเปอร์ฮีโร่ฮะ
จับโจรซูเปอร์ฮีโร่ก็จับโจรเหมือนกัน
เหรอ
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาก็
อุ้ยเขายิงเรา หมุนตัวไปแล้วตายตำรวจตาย
ตำรวจ ตำรวจก็จริงๆตำรวจอะไม่ควรจะตายนะ
เอื้อ
ไปจับโจรที่ไหนดีอะ
ว่ายน้ำไปเหรอ
ใช่ไหมออก
สิไปก่อนจ้ะพี่น้อง
ตำรวจเขาต้องจับโจร
ตักกิน
แล้ว
มา มาพอแบบบ่ให้คิดฮอดเนาะจ้า
ไปไหนแล้วเนี่ย
ไปหาโจรเงี้ยเงี้ยเงี้ยนี่ไงรังโจร
ไหน
เนี่ยสีแดง
เส้นสดเหนียวนุ่มแฮง
บุกเลย
ๆแต่ว่าไม่มี
บุกไปตาย
คันมีเส้นสดก็ซื้อเส้นสดแล้วจ้ามาต้มจั่งแซ่บ ไปละจ้า
แต่ว่า
ไปไป
มันไม่มีตีแล้วนี่ตายตลอด.